ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบเช้า ของลูกแก้วผ่าปัง
วันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าวิ่งรูด สาม กับ ศูนย์ ฟัน สาม เจาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ ชุด สาม ตัว หนึ่งสามศูนย์ แนวทางหุ้นจีนรอบเช้าวิ่งรูด ห้า กับ สอง ฟัน ห้า เจาะ ห้าสอง ห้าเจ็ด สองเจ็ด ชุด สาม ตัว เจ็ดห้าสอง แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้า วิ่งรูด ศูนย์ กับ สี่ ฟัน ศูนย์ เจาะ ศูนย์สี่ ศูนย์สอง สี่สอง ชุด สาม ตัว สองศูนย์สี่ แนวทางหุ้นไต้หวันวิ่งรูด เจ็ด กับ แปด ฟัน เจ็ด เจาะ เจ็ดแปด เจ็ดสาม สามแปด ชุด สาม ตัว สามเจ็ดแปด
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ